สุกไหมสุกแล้วนะ นี่ ยังไม่เห็นใช่ไหมคะนู่นอีกหนึ่งกระปุกนะคะลูก <laughs> อ่าเรียบร้อยค่ะกับเมนูลาบนะคะลาบหมึกไข่ไซส์พิเศษนะคะวันนี้เป็นไซส์ตัวที่สองหมดแล้วแล้วก็กั้งสุกนะคะแซลมอนจ้า ฉ่ำๆเลย
โบ๊ะไหม
ฉ่ำโบ๊ะค่ะ สำหรับออนไลน์สามารถสั่งตามได้นะคะตามเมนูที่หนึ่งที่หนึ่งนั่นเลยลูกค้าเจ้านี้ก็มาจากออนไลน์นะคะ เป็นลูกค้าที่น่ารักมากขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเจ๊หนึ่งยำกันเลยนะครับ
เปิด <laughs> เปิดบิลด้วยเมนูแรกเลยค่ะลาบหมึกไข่ไซส์ใหญ่นะคะบวกไซส์ธรรมดาอีกสองตัวนะจ๊ะอ่าดูกัน ว่าจะใหญ่ขนาดไหนแล้วเบิ้ลเออบวกแซลมอนอีกเนาะใช่ไหมเมนูลาบนี่บวกแซลมอนด้วยใช่ไหม ลูกค้าบอกมาไกล พอเห็นของใหญ่แพ้ของใหญ่จ้ะ <laughs> สองตัวนี้ ตัวเล็กก่อนไหม
ตัวเล็กให้สองตัวใช่ไหม
ใช่ตัวเล็กกว่านี้ต้องให้สองตัว ตัวใหญ่แล้วให้หนึ่งตัวค่ะสุกๆกันไป ที่เห็นในทีวีไอ้เห็นในโทรศัพท์ว่าใหญ่อะจ๊ะเนี่ยใหญ่แน่ใหญ่ไหมใหญ่จริง ต้องบอกว่าเท่าไม่เท่าแขนทำแทนไม่ได้นะคะ
อันนี้
ปลาหมึกค่ะ
มันจะเป็นลาบใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ลาบค่ะก็ลาบหมึกไข่แหละค่ะพิเศษนะคะอันนี้ แล้วก็บวกแซลมอนเนาะ ไข่แน่นจริงๆนะไข่ใสกิ๊กเลย โดนไหมโดนไหมคะ แซลมอนนี่ชิ้นเดียวพอไหมคะ หรือจะเอาทั้งชิ้น <laughs> เพิ่มเป็นสองช็อตไหม เอาไงได้เพิ่มแซลมอนสองช็อต
ลูกค้าใจง่ายมาก
ไม่เขาบอกว่าเขามาไกล พอเห็นปลาหมึกใหญ่เข้าไปก็อ้าปากใหญ่เข้าไปเลยทีนี้ซ้อมอ้าปากไว้ก่อน
โอ้โห
ปลาหมึก
แค่หมึกไข่ก็เต็มแล้วนะ
ใช่ค่ะ
เพิ่มไปเพิ่มมาล้นกล่อง
ใหญ่มาก แต่เราไม่ได้เขย่าใหญ่
ลูกค้าเราก็เป็นแบบนี้แหละมาทีแรกก็แค่อย่างสองอย่างนะ
ใช่ค่ะ ตอนแรกเขาจะขอเพิ่มไงพอเห็นหมึกใหญ่เอาใหญ่เลยเพราะวันนี้มีแค่สามตัวเองนะ
โอ้โห
ลูกค้าเมื่อกี้เอาไปหนึ่งตัวและเหลือหนึ่งตัวไว้เผื่อผู้โชคดีมาบ้าง
มาแล้ว มา
ติดแซลมอน
แม่
จ้า
อ่ากล้องนี้ก่อน
เรียบร้อยค่ะอ่าถ่ายรูปได้ค่ะลูก
เดี๋ยวรับที่หลัง
ใส่ฝาเขียวมันจะได้สวยๆ จ้า
อ่าไปหน่อย
จ้าเรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่พิเศษนะคะบวกแซลมอนพิเศษจ้าเป็นลาบนะคะเมนูนี้จุกๆไปเลยจะแรกก็เล็กๆแหละ
ดูสิ หลังๆอ่ะ
ใหญ่มากค่ะนี่ถ้าขยายกระปุกใหญ่กว่านี้นะนี่พี่หนึ่งไม่ได้ขยายกระปุกให้นะ
อันนี้คือเมนู
อ่าหมึกไข่พิเศษเอ่อลาบหมึกไข่พิเศษบวกแซลมอนค่ะจ้า
จ้า
จุกไปเลย
ปัง
ปังปัง จ้าเมนูต่อไปจากกับเมนูกุ้งสดสามไข่ข้าวโพดนะคะ ปลาร้าเผ็ดกลางเปรี้ยวน้อย ข้าวโพดอย่างเดียว สามไข่ก็ได้แต่ไข่ปูไข่แมงดาแล้วก็ไข่ปลานะคะ นี่ไข่แมงดาก่อนเลยจ้า ต่อด้วยไข่ปลา ต่อด้วยไข่ปูจ้ะ อ่าเรียบร้อยค่ะกับเมนูสามไข่กุ้งสดนะคะปลาร้าข้าวโพดจ้า อันนี้เป็นเมนูตัวอย่างในการจัดส่งได้นะคะลูกค้าสามารถเลือกเมนูจากคลิปก็ได้นะคะเอาไปเป็นเมนูจัดส่งจ้า เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้ะ กั้งสุก จ้ากับเมนูต่อไปกับเมนูกั้งสุกไข่นะคะนี่
เมื่อกี้เสียงไม่ชัด
ใช่จ้ะซาซาหน่อยนะคะเจ๊หนึ่งลืมใส่
แม่ค้าลืมใส่ไมค์ใช่ไหม
เจ๊หนึ่งลืมใส่ไม้นะคะนี่ จ้าฉ่ำๆไปเลยกับกั้งสุกนะคะเมนูสองร้อยห้าสิบบาทจ้านี่ฉ่ำๆไปเลย จ้าเมนูต่อไปจ้ะ
เดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยเมนูต่อไปกันเลยนะครับ
ต่อไปจากกับเมนูสี่ไข่นะคะ ไม่หลาโพดไหลจ้า สี่ไข่หกร้อย ไข่แน่นมาก สี่ไข่ของเราก็จะมีหมึกไข่นะคะ ไข่แมงดาไข่ปลาแล้วก็ไข่ปูนะจ๊ะ นี่เป็นข้าวโพดไหลบัว ไข่แรกนะจ๊ะมาไข่ที่สองเลยจ้าไข่ปลาต่อด้วยไข่ปูนะคะนี่เรียบร้อยค่ะสวยงามกับเมนูสี่ไข่นะคะข้าวโพดไหลบัวจ้ะ นี่เลยเจ๊หนึ่งฝากกับสำหรับการหิ้วออเดอร์นะคะจะส่งออเดอร์นะคะเราจะส่งถึงวันที่ยี่สิบห้านะคะของสิ้นปีนี้เป็นคิวสุดท้ายนะคะแล้วก็มันจะอินเตอร์มันจะหยุดนะคะ ถ้าใครสะดวกก็สามารถทักกันมาได้เลยจ้า กับเมนูกุ้งสุกแซลมอนค่ะผลไม้รวมนะจ๊ะ จ้ะเรียบร้อยค่ะกับเมนูกุ้งสุกแซลมอนผลไม้รวมจ้า เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้ะ เมนูต่อไปจ้ะกับเมนูสี่ไข่นะคะบวกม่อนบวกกุ้งสดกุ้งสุกจ้ะ เป็นลูกค้าออนไลน์ด้วยนะคะสั่งมานานยังกับพี่หนึ่ง
สักพักแล้วค่ะแล้วหนูก็ไปบอกเพื่อนเพื่อนก็สั่ง
โอ้ น่ารักที่สุดสั่งทางไลน์หรือทางเพจคะ
ทางเพจ อ๋อต่อ แต่หนูมีไลน์
มีไลน์คุยทางไลน์จะไวเร็ว <laughs> เออ
มาถึงตรงมานี่เลย มาถึงแล้วก็รีบมาเลย ตรงมานี่กลัวคิวเยอะ
วันนี้อยากจะเจอแม่ค้าแล้วนะไม่ออนไลน์แต่ถ้าอยากกินก็ออนไลน์นะเพราะพี่หนึ่งส่งทุกอาทิตย์แหละตอนเนี้ยเหมือนอยู่ปากซอยแล้วใช่ไหม
คือแบบ ขยันมาก
<laughs> แกะเหนื่อยไหมคะต้องถามว่าแกะเหนื่อยไหม <laughs> แกะถุงเหนื่อยยางนี่รัดแน่นนะ
แล้วของก็สด สดมาก
อันนี้ลูกค้าพูดเองนะเราไม่ได้นี่นะคะ
ไม่ใช่หน้าม้าใช่ไหม
ไม่ใช่หน้าหมาสั่งจริงๆ
ตัวใหญ่มาก ใช่ มีใหญ่กว่านี้อีก
ตัวนี้
อันนี้เล็กใช
เนี่ยเดี๋ยวมีไซส์ใหญ่เหลือตัวหนึ่งเมื่อกี้ให้ลูกค้าไปแล้วตัวหนึ่งมันได้มาน้อยวันนี้มีแต่ไซส์เล็กอ่ะแต่ถ้าเล็กอย่างนี้เราให้เบิ้ล
่
ให้สองตัวใช่ไหม
ให้สองตัว เพราะแม่ลูกค้าเราก็ชอบเบิ้ลเบิ้ล <laughs> นี่หลายเมนูนะย่อให้เหลือแค่สองเมนูใหญ่
ปากน่ารักใช่ใหญ่ใหญ่จริง
นี่คือผักรวม
พี่อะไปยำ แล้วแบบกินไม่หมดเลยแล้วก็แบบ
ฮะต้องบอกว่าไปบ้านหาอะไรใส่ไม่ได้ใช่ไหมมันเยอะ
แต่แบบ
ลูกค้าจะขอกระปุกเราไม่สามารถส่งให้ได้ไงมันแตกเพราะมันต้องแพ็คให้เย็นน่ะ บางทีเขาก็แบบอยากได้มากอยากได้ feel แบบมากินที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยบอกขอกระปุกไปคนกินอะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะ นี่ ก็จะมีกุ้งสดหมึกไข่แล้วนะคะกุ้งสุกแล้วเราก็จะมาเพิ่มไข่แมงดาจ้า จดไปแล้วใช่ไหมลูก ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงได้ลูกไม่ถึงประมาณนั้นโดยประมาณเขียนไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพี่หนึ่งใส่เบอร์โทรไว้เดี๋ยวพี่หนึ่งโทรตามนะจ๊ะ
โอ้โหเห็นไหมล่ะ ยังไม่หมดนะ
ยังยังค่ะ นี่ไข่ปูค่ะ
อุ้ย
นี่ยังไม่หมดนะคะ
คุณพระคุณเจ้า
<laughs> มาเห็นด้วยตาตัวเองปกติก็สั่งอยู่แล้วอะเนาะ
ใช่ แล้วคือหนูเอาไปแบบทำอย่างอื่นได้ด้วยนะ มันเยอะมาก เอาไปทำเมนูอื่นใช่
<laughs> เอาไปผัดกะเพราหมึกไข่บางคนสั่งของเจ๊เอาไปผัดกะเพราน้ำยำเหลือก็ไว้ทานได้หลายรอบ
น้ำยำเอาไปทำอื่นได้
จ้าเรียบร้อยค่ะกับเมนูนะคะสี่ไข่กุ้งทูโทนบวกแซลมอนค่ะ นี่
ขนลุกเลยแม่
จ้าโอเคลูกสู้หรือลูกถอย <laughs> โอเค จ้าฉ่ำๆเลยจ้ะ จัดจุกมาก
แป๊บนึงนะ
โหดมาก
ดูความสดนิดนึงนะ
อ่าเรียบร้อยค่ะ
ฉ่ำ
ฉ่ำโบ๊ะ อันนี้หกร้อย
อ๋อมีอีกค่ะ อ๋อมีอีกเหรอใช่ค่ะ
ยังยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ ใจเย็น <laughs> รีบไล่กลัวกินไม่หมด <laughs> มีลาบด้วย
มีลาบค่ะ เดี๋ยวโอนจ่ายใช่ไหมจ๊ะ
ไม่อยากลองกั้งสุกด้วยเหรอกั้งสุกไข่
หรอ
ใส่กระลาบเนี่ยอร่อยลูก
ได้ได้ได้
ไม่ได้บ้ายอตามแม่ใช่ไหม
ไม่ไม่ได้บ้า
อยากกิน
ใช่ แม่พูดอะไรคือเอาหมด แบบมีไข่อ่ะปกติไม่มีไข่
<laughs> อันนี้กั้งไข่อันรอบนี้ไข่แม่สั่งมาไข่หมดเลยลูก เพราะออนไลน์รอบรอบล่าสุดนะกั้งไข่วันหนึ่ง มีทุกบินค่ะยี่สิบบินมีทุกบินเลย
อันนี้ก็คือไข่หมดใช่ไหมทั้งหมดทั้ง
อ่าใช่ค่ะกั้ง
กั้ง
นี่ นี่ไง
แปลว่าออนไลน์เขานี่ก็ต้องโหดเหมือนกันนะดูจากการสั่งหน้าร้านแล้ว
โหด <laughs>
หนูกินคนเดียว
อันนี้อันนี้สามร้อยห้าสิบบวกอีกสามร้อยห้าสิบเจ็ดร้อยอันเนี้ย
เป็นเมนู
อืมจุกจุก
ยำแซ่บหรือลาบ
มาแล้วนานๆที
อืมจัดไปเลยออนไลน์ก็ไม่ใช่จัดเบา
ใช่ค่ะ
จัดยังไงให้จำหน้าได้ใช่ไหม
เออจัดไงให้จำเธอได้
จำชื่อได้เลย พอชื่อนี้มาเด้งขึ้นมารู้เลย
รอบหน้าต่อไปทักมาหนูมากินหน้าร้านนะคะแม
แล้วดูดิดูหมึกดูห่มึกดิ อันเนี้ยคือจับโบ
มีคนทักเข้ามาถามแม่ว่า ทุกคนใครเคยเห็นไข่หมึกจริงๆบ้างคะเลยบอกว่าอยากจะตอบจังเลยอยู่ในจักรวาลไหนเนาะไม่เคยเห็นไข่หมึกแท้ๆเออ
ใช่เพราะไอ้ที่ทอดทอดกันอ่ะมันไม่ใช่
มันเป็นมันหมึกค่ะหรืออัณฑะหมึกนะคะอันนั้นน่ะ
อันเนี้ยไข่หมึก
ใช่อันนี้ของเราจริงๆค่ะ แน่นจุกๆไปเลย สามร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบแล้วก็บวกอีกร้อยห้าสิบเป็นเท่าไหร่นะเต้ เดี๋ยวนะ สามร้อยห้าสิบบวกสองร้อย ใส่ผิดใส่ผิด แล้วก็บวกอีกร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบใช่จ้ะ ถูกไหมถูกแล้วนะ นี่
เสร็จแล้วจ้านี่
นี่ เมื่อกี้เราไม่ได้ขยายของกระปุกนั้นอันนี้เราขยายให้แล้ว
ไม่หมดเหรอเจ๊หนึ่ง
ยังค่ะ น้องบอกแซลมอนเจ๊หนึ่งนี่คืออร่อยไหม อร่อย <laughs> จุกจุก
สุดๆหลายคนกินหมด
อืม
นัวๆไปเลย
จะไปสักสี่ลัง
อันนี้ก็แบบว่าตักซะโอ้โห
บอกไม่ได้ซื้ออะไรเลยเนี่ย
อ้าวอ้าวแค่นี้พอ
แค่นี้พอ
ยังไม่เห็นใช่ไหมคะนู่นอีกหนึ่งกระปุกนะคะลูก
ได้เข้า
<laughs> อ่าเรียบร้อยค่ะกับเมนูลาบนะคะลาบหมึกไข่ไซส์พิเศษนะคะวันนี้เป็นไซส์ตัวที่สองหมดแล้วแล้วก็กั้งสุกนะคะแซลมอนจ้า ฉ่ำๆเลย
ทำโบ๊ะไหม
ฉ่ำโบ๊ะค่ะ สำหรับออนไลน์สามารถสั่งตามได้นะคะตามเมนูที่หนึ่งที่หนึ่งนั่นเลยลูกค้าเจ้านี้ก็มาจากออนไลน์นะคะ เป็นลูกค้าที่น่ารักมากขอบคุณค่ะ ได้ปูไข่ด้วยนะที่รัก เมนูต่อไปจ้ะกับเมนูปูม้า ไข่แดงเค็มค่ะปลาร้าผักรวม จ้ากับเมนูนะคะปูม้านะคะนี่ไข่ด้วย
พูดแข่งเสียงเขาหน่อยนะแม่
จ้า กับไข่แดงเค็มนะคะนี่เลย จุกๆกันไปเลยกับปลาร้านัวๆปูม้าไซส์ยักษ์นะคะ อันนี้ไซส์สามตัว สองตัวโลกว่าแล้วก็สามตัวโลนะคะ นี่น่ากินมากเลย อันนี้ไข่ปูนะคะอันนี้ไข่แดงไม่ใช่ไข่แดงยัดในไข่ปูนะคะ น่ากินมาก จ้าเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า เมนูต่อไปจ้ากับเมนูสามไข่หมูยอนะคะปลาร้าผักรวมจ้า หมูยอนะคะสามไข่ ผักรวม นี่เลยฉ่ำๆเลย ต่อด้วยไข่แมงดานะจ๊ะ
เราปิดกับเมนูนี้พร้อมกันนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่จ้ะฝากไว้สำหรับยำสามไข่หมูยอนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดคิดเมนูไม่ออกสำหรับจะส่งออนไลน์ก็สามารถเข้าไปดูในคลิปแต่ละคลิปได้แล้วเราก็แคปรูปมานะคะเราให้เจ๊หนึ่งดูแล้วก็คิด ราคาได้ค่ะว่าเรารับไม่รับนะคะสามารถใช่ค่ะเลือกได้เราเลือกวัตถุดิบทานได้เหมือนตามสั่งเลยค่ะสำหรับเจ๊หนึ่งก็ฝากไว้กับเมนูสามไข่หมูยอนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
อย่างเช่นเมนูนี้นะ
อันนี้ห้าร้อย